ปิดท้ายจริงๆ
ขอมาที่โควิดหน่อยได้ไหม
ได้
ขอมาที่โควิดหน่อยได้ไหมเห็นแล้วจี๊ดสถานการณ์โควิดอาจจะดูคลี่คลายนะคะจะพาไปดูที่เยอรมันนะคะเยอรมันนี่นะคะโควิดเขาไม่ได้คลี่คลายนะคะผู้ติดเชื้อเขาก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็เห็นระลอก2ระลอก3ไปดูภาพนะคะมีการชุมนุมประท้วงกันเกิดอะไรขึ้นนะคะหลายพันคนนะคะตกประมาณ 20,000 คนนะคะมีการออกมาประท้วงนะคะใจกลางกรุงเบอร์ลินค่ะเรียกร้องอะไรทราบไหมคะคุณผู้ชมคะให้หยุดจำกัดพื้นที่หมายถึงจำกัดพื้นที่จะออกไปโน่นไปนี่ให้หยุดการใส่หน้ากากอนามัยที่สำคัญเขาต่อต้านการใส่หน้ากากอนามัยเขาบอกว่าสิ้นสุดได้แล้วเรื่องของโควิดเนี่ยหยุดได้แล้วในขณะที่ทางการเยอรมันนะคะก็ยังหวั่นเกรงนะคะเพราะผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นรายใหม่ต่อวันติดเชื้อก็ยังมีถึง416รายต่อวันค่ะ
ก็พูดกันง่ายๆเยอรมันก็ยังมีสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด
ใช่เยอะด้วย
รอบ2รอบ3ดังนั้นรัฐบาลเขาก็หันมากระชับมาตรการกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในบัดดลชาวบ้านประชาชนในกรุงเบอร์ลินเขาก็รวมตัวกันอย่างน้อยๆก็ 20,000 ขึ้น
ใช่ค่ะประท้วงเลยหยุด
เขาก็ออกมาประท้วงเขาบอกไม่เอาละพอละจบ
จบโควิดได้แล้วหยุดจำกัดพื้นที่หยุดเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยโอ้โห
โอ้เขาไม่กลัวตายอะ
นั่นสิหลายประเทศมีระลอก2ระลอก3ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียนี่เขาเริ่มมีการกลับมาจะล็อกดาวน์บางเมืองบางจุดแล้วนะ
โอ้โหนี่ระดับ 20,000 เลยนะที่กรุงเบอร์ลิน
20,000 แล้วผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนะกลางกรุงเบอร์ลินเลยนี่เขา
แต่ที่น่าสนใจนะก็คือ
ไม่กลัวจริง
ถามว่า มนุษย์น่ะมันกลัวตายกันทั้งนั้นน่ะ แต่ระหว่างกลัวตาย
กับกลัวอดตาย
กลัวอดตายเนี่ยกลัวอะไรมากกว่ากัน
มันบริหารจัดการได้นะ
ระหว่าง กลัวเป็นโรคตายกับกลัวอดตายอะไร ที่คนจะกลัวมากกว่ากัน
ตอนหลังคนก็ยอมรับว่ากลัวอดตายอ่ะ ต้องยอมรับแต่มันต้องมีการบริหารจัดการไง
ดังนั้น การบัญชาการของรัฐบาลทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะ
สำคัญมากค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยทั้งศิลป์และศาสตร์นะ
ใช่คุมสถานการณ์ให้อยู่แต่คนก็ทำมาหากินได้ไม่ใช่คนอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
ทั้งศิลป์และศาสตร์ ก็ต้องบริหารจัดการแล้วก็สร้างสมดุลให้ได้
ถู
ระหว่างกลัวอดตายกับกลัวเป็นโรคตาย
กค่ะมันเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องสร้างสมดุลมันให้ได้แต่ฝรั่งมันก็คิดอีกแบบหนึ่งนะ
เขาเรียกร้องไงสิทธิของเขาไง
ถึงนาทีหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องสิทธิ์อย่างเดียวนะ มันไม่ใช่เรื่องสิทธิ์อย่างเดียวมันหมายถึงการทำมากินด้วย
นั่นแหละค่ะเพราะ
ยกตัวอย่างที่อเมริกานะ
ค่ะ
บางคนบางกลุ่มที่เขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าที่เขาต่อต้านเรื่องล็อกดาวน์เขามีความรู้สึกอย่างเมื่อล็อกดาวน์ธุรกรรมในระบบเศรษฐกิจก็หายไป เขาไม่มีงานทำมันก็ไม่มีรายได้ อย่างพนักงานทำงานแบงก์บางคนนะ ไม่ต้องหยุดอยู่กับบ้าน ไม่มีรายได้
มันไม่มีรายได้
ต้องขับรถเป็นกิโลกิโลเพื่อไปต่อคิว
รับของแจก
หน้าโรงทานของทางการสหรัฐ ขับรถไปเป็นกิโลกิโลเลยนะ
ก็มันไม่มีทางเลือกไงไม่มีรายได้
แล้วก็ต้องต่อแถวยาวเหยียดเลยนะ
ค่ะ
เพื่อไปรอรับอาหารแจกประทังชีวิต
เพราะเขามีลูกที่ต้องดูแลไงเขามีครอบครัวที่ต้องดูแล
อย่างนี้เป็นต้นเขาบอกว่าถ้างั้น เขายอมตายดีกว่า
ก็ขอกลับมาทำมาหากินแล้วกันจะได้มีรายได้
เขายอมเสี่ยงกับโลกดีกว่าเลิกล็อกดาวน์
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ดังนั้นรัฐบาลทุกประเทศจึงต้องมีทั้งศิลปศาสตร์ในการจัดการในการสร้างสมดุลตรงนี้นะ
ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ